ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ดวงทำนายดวงราศีพิจิกในเดือนกันยายน 2566 นะคะว่าชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร คุณเองเนี่ยเป็นคนใช้ชีวิตตามใจตัวเองนะ ชิลๆสนุกสนาน ชอบผจญภัย ชอบความท้าทาย โดยเฉพาะเรื่องเงินคุณก็ใช้เงินตามใจตัวเองเหมือนกัน พอสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ปัจจุบันบางทีอยู่ในช่วงของการหมุนเงินไม่ทันหรือพยายามกระวนกระวายใจในการหมุนเงินหรือช่วงนี้เป็นช่วงของการพลิกผันนะคะ คุณพยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง พยายามปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน ให้หมุนเงินทันนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คุณมีเกณฑ์วางแผนที่จะซื้อบ้านในอนาคต หรือจะมีการประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะทำธุรกิจต่อยอดหรือเรื่องการเงินที่คุณกำลังหาหมุนอยู่นะคะ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางไกล ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ หรือมีเกณฑ์จะพบรักกับชาวต่างชาติ พบรักกับสื่อออนไลน์ ผ่านสื่อออนไลน์นะคะ โซเชียลต่างๆ หรือบางคนกำลังจะทำธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากที่เราเห็น เรามาเจาะในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไร ถึงกับนั่งสมาธิเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ บอกว่าให้คุณเนี่ยปิดตาข้างนึง อะไรที่ชวนทะเลาะคำพูดการกระทำของเพื่อนร่วมงานของลูกน้องบริวารนะคะ ให้เป็นอิสระซะบ้าง อย่าตึงเครียดจนเกินไป อย่าตึงมากจนเกินไป อะไรที่มันตึงไปมันไม่ดี อะไรที่มันหย่อนไปก็ไม่ดีเช่นกัน ให้หาจุดกึ่งกลางนะคะ ทำให้มันเกิดความสบายใจ ปัญหาต่างๆ ถ้าคุณเคลียร์ได้ด้วยการปล่อยใจ ปล่อยจอย หรือบางทีเนี่ยคุยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ไม่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง คุณจะแก้ปัญหาต่างๆได้เกี่ยวกับเรื่องการงานนะ การเงินค่ะ การเงินคุณเองเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน หรือคุณเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินเกี่ยวกับการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนกำลังวางแผนการท่องเที่ยวไปฮันนีมูน ก็ใช้เงินนะคะ ใช้เงินไปกับครอบครัว ใช้เงินไปกับการเดินทาง แต่เงินก็ยังโอเคนะคะ ผ่านไปได้อยู่ แต่ว่าบางทีคุณก็ต้องวางแผนแบบสำรองเนาะเพราะว่าช่วงนี้มีเกณฑ์การใช้เงินเยอะ อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตาม เดินทางเกี่ยวกับงาน เดินทางเกี่ยวกับครอบครัว หรือแม้แต่จะแต่งงาน บางคนกำลังจะแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ จะใช้เงินเยอะมาก ความรักค่ะ ความรักระวังนะคะคนรักของคุณจะป่วยหรือคุณมีเรื่องจะทะเลาะกันระวังจะผิดใจกันนะคะไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องงัดข้อกันตลอดเวลานะคะคุยกันแชร์กันนะคะปรับทัศนคติปรับความเข้าใจบางคนเรารักกันไปนานๆเราก็แบบมีบ้างแหละที่เราอยากจะเอาชนะเขาเขาอาจอยากจะเอาชนะเราอาจจะไม่อยากยอมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาบอกว่าให้ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งนะคะไม่งั้นความรักมันจะดูเหมือนป่วยหรือดูเหมือนใจร้อนดูเหมือนทะเลาะกันนะคะแล้วมันอาจจะทำให้เกิดการแบบแตกหักได้นะคะ ความรู้สึกมันเป็นเรื่องของการที่บอกปากนะคะพยายามจูนกันดีๆ คนโสดค่ะ คนโสดฝักใฝ่ธรรมะเลยนะ คุณเหมือนบัวที่พ้นน้ำแล้วอะแสดงว่าที่ผ่านมาอึดอัดถูกล็อกถูกบล็อกความรู้สึกถูกทำลายจิตใจนะคะแล้วคุณเหมือน หยุดความสัมพันธ์แล้วกลับมารักตัวเองมากขึ้นคุณจะตามหาโจทย์ชีวิตเจอนะคะเรารู้สึกว่าเดือนนี้คุณเองก็ยังจะโสดอยู่คุณเองไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครหรอกหรือบางคนเนี่ยมีคนคุยมีแฟนก็อาจจะเพิ่งมาโสดก็ได้นะหรือเพิ่งจะหยุดคุยกับความสัมพันธ์ไปเพราะรู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่โอเคกับชีวิตมันส่งผลกระทบต่อชีวิตมากกว่าทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะคุณก็ยังเลือกที่จะอยู่คนเดียวอยู่ สุขภาพค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะระวังโรคที่มากับฝนทุกโรคเลยนะคะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะคะแล้วก็คุณอาจจะวางแผนชีวิตเยอะใช้ความเครียดใช้เงินเยอะทีนี้คุณเองก็อาจจะปวดหัวเนาะหรือคนในครอบครัวมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยบางคนอาจจะกำลังมีบุตรกำลังจะคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรามองว่าบางทีคุณเครียดนะ สุขภาพของคุณคืออาจจะแบบเครียดปวดหัวเพราะว่าคุณเองเนี่ยคิดหลายๆเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะภาระอาจจะเยอะนะคะอาจจะทำให้คุณป่วยได้นะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับอากาศนะคะ โรคต่างๆที่มากับฝนนะคะมากับอากาศยังต้องระวังโรคความเครียดไมเกรนต่างๆนะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมสามารถทักช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย